สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพรอยู่ในงานมหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงรายค่ะ เรามาชมการจัดสวนกันนะคะ ปีนี้เขาจัดสวนเป็นโซนสามฤดูค่ะ งดงามยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ ประดับด้วยดอกไม้โคมไฟสวยงามตระการตานะคะ จุดแรกก็จะมาเจอน้องตุ๊กตาสีเหลืองอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าค่ะ สวยงามมากเลย เวนต้นไม้ก็จะมีไฟประดับ ทานตะวันหมายถึงฤดูร้อนค่ะสวยงามมาก ลมหมายถึงฤดูฝนค่ะ มีฝนตก แสงสีสวยงามนะคะ เป็นเม็ดฝนย้อยหยดเลยนะคะ สวยงามมากเลย มีเต่าด้วยค่ะฝนฤดูฝนชุ่มฉ่ำค่ะ นี่ก็จะมีหิมะกับตุ๊กตาจะเป็นโซนฤดูหนาวค่ะ อากาศเหน็บหนาว มีภูเขาตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตานกฮูก ถัดมาก็จะมีสวนแสงสีประดับหลากหลายสวยงามมีผีเสื้อด้วยนะคะตาตื่นใจมากเลยค่ะ ความงดงามเป็นหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นทิวลิปค่ะ โซนฤดูหนาวก็เห็นสระบัวไหมคะ ดอกบัวระยิบระยับเปลี่ยนสีได้ด้วย มีมาดูบ้านซานตาคลอสกันนะคะสวยงามมากมีไฟประดับด้วยนะคะ เหมาะกับการที่มาเก็บภาพได้หลากหลายมุมเลยค่ะ มาดูมุมสวนนกกันค่ะ มีนกบินว่อนเลยนะคะ หลายๆตัว เห็นไหมคะ สีสันสวยงามเลย มาเชียงรายช่วงนี้ก็แวะเข้ามาชมกันนะคะสวนสวยงามมากเลยค่ะ ดูมุมนี้กันนะคะ ก็จะเป็นกบค่ะ กบอยู่ในสระอยู่ในสระน้ำ มีหลายตัวเลย เสียงร้องอบๆอยู่ข้างบนนั้นด้วยนะคะงานมีไปถึงวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกเก้า ค่ะ